สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ และผู้บริหารหน่วยจากบริษัทชับไลฟ์ค่ะ วันนี้ค่ะเมย์จะมาบอกถึงอะไรบ้างที่บริษัทประกันชีวิตจะไม่จ่าย แล้วก็ไม่เคลมให้นะคะ ว่ามีเหตุมาจากข้อใดบ้างนะคะ หลักๆเลยค่ะ ที่บริษัทประกันชีวิตจะไม่จ่ายค่ารักษาไม่เคลมให้นะคะ ก็คือมีสี่ข้อค่ะ เหตุนี้นะคะ เวลาที่เราไปสมัครทำประกันนะคะ เราสามารถสอบถามตัวแทนประกันได้ และตัวแทนประกันก็จะบอกเรานะคะ ว่ามันมีเงื่อนไขบ้าง อะไรที่ ประกันบริษัทประกันนะคะ เขาจะไม่จ่ายเราข้อที่หนึ่งค่ะ ในกรณีที่ทางลูกค้านะคะ ไม่ได้เปิดเผยข้อความจริงหรือข้อเท็จจริง ในตอนสมัครทำประกันครั้งแรกค่ะ ไม่แถลงปกปิดก็คือหมายความว่า ข้อเท็จจริงนั้นอาจจะมีเช่นเกี่ยวกับอาชีพนะคะ หรือสุขภาพนะคะ เราตอนสมัครทำประกันครั้งแรกเนี่ยทางตัวแทนนะคะ ก็จะถามว่าลูกค้าเคยมีโรคประจำตัวไหม เคยผ่าตัดไหม มีความดันเบาหวานไหม แล้วถ้าเราปกปิดเราไม่แถลงนะคะ เมื่อภายหลังที่บริษัทประกันนะคะมาสืบรู้ความจริง หรือตอนที่เราเคลม ตอนที่เราแอดมิทที่โรงพยาบาลนะคะ บริษัทประกันก็จะไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่เคลมให้นะคะ และบริษัทประกันค่ะ ก็สามารถที่จะยกเลิกสัญญา หรือการบอกเลิกสัญญาบอกล้างสัญญาค่ะ ที่เราทำกันนะคะ ภายในสองปีนับตั้งแต่วันที่เราสมัครทำประกันกันนะคะ ดังนั้นเวลาสมัครทำประกันทุกครั้งอะค่ะ เมย์ค่ะก็ขอให้ลูกค้านะคะ แถลงข้อความจริงข้อเท็จจริงทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอาชีพและสุขภาพ สุขภาพคือรู้กันอยู่อะไรที่เป็นมาก่อนการทำประกันเนี่ย เราจะไม่คุ้มครองนะคะ หรือถ้าคุ้มครองก็อาจจะมีเงื่อนไข อาจจะมีการเพิ่มเบี้ย หรือละเว้นยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกัน ฉะนั้นให้เราแถลงไปนะคะ หรืออาชีพ เช่นถ้าเรามีอาชีพที่ความเสี่ยงสูง อย่างเช่นเช็ดเช็ดกระจกบนตึกสูงแบบนี้ค่ะ แบบแล้วเราตกลงมาเสียชีวิต แต่ว่าตอนที่เราสมัครทำประกันครั้งแรกอะค่ะ เราบอกว่าเราทำงานเอกสาร นั่งอยู่ที่โต๊ะเฉยๆ ทำงานในออฟฟิศไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่มีความเสี่ยงใดๆเลย แต่ปรากฏความเป็นจริงคือเรามีอาชีพที่ความเสี่ยงสูงมาก อ่า เป็นเจ้าหน้าที่ เป็นพนักงานเช็ดกระจกบนตึกสูงแบบนี้ค่ะ เมื่อเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ บริษัทประกันเมื่อสืบรู้ความจริง ก็อาจจะไม่จ่ายตัวทุนประกันชีวิตนั้นให้ก็ได้นะคะ ซึ่งมันเป็นเงื่อนไขของเขานะคะ สอง ฆ่าตัวตายค่ะ ฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปีนะ ตั้งแต่วันที่เราทำประกัน สมมติเราทำประกันวันนี้ แล้วนับไปอีกสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะ ถ้าเราฆ่าตัวตายภายในสามร้อยสิบห้าวันภายในหนึ่งปีนี้ บริษัทประกันนะคะ จะไม่จ่ายตัวทุนประกันชีวิตให้ ถ้าเราฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปี เราต้องไปฆ่าตัวตายให้มันเกินหนึ่งปีไปก่อน บริษัทประกันถึงจะจ่ายตัวทุนประกันชีวิตที่เราทำ สมมติเราทำหนึ่งแสนล้านหนึ่ง ถ้าเราฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปีเราจะไม่ได้ และเราฆ่าตัวตายหลังจากหนึ่งปีไปแล้ว เราถึงจะได้ตัวทุนประกันนั้นให้ครอบครัวให้คนข้างหลังนะคะ ทำไมถึงต้องคิดเป็นหนึ่งปี คือคนเราสามารถที่จะมีการเปลี่ยนแปลง การตัดสินใจได้ว่า อาจจะไม่ฆ่าตัวตายภายในสามเดือนหกเดือนนี้แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่า เราอะมั่นใจแน่วแน่ที่จะตายให้ได้ เกินหนึ่งปีไปแล้ว ก็ยังจะตายให้ได้แบบจะฆ่าตัวตายให้ได้อย่างเงี้ยบริษัทประกันก็จะจ่ายค่ะ คือถึงต้องขอมีระยะเวลาว่าต้องให้มันเกินหนึ่งปีไปก่อนจึงค่อยฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะแนะนำให้ลูกค้าฆ่าตัวตายเพื่อเอาเงินประกันนะคะ อันนี้เป็นเงื่อนไขของเขาเฉยๆว่า ถ้าเกิดลูกค้าทำประกันไปแล้วยังไม่ถึงหนึ่งปี แต่ฆ่าตัวตายบริษัทประกันก็จะไม่จ่ายค่ะ สาม ถูกผู้รับประโยชน์ฆาตกรรมหรือฆ่าโดยเจตนานะคะ ผู้รับประโยชน์เช่นสมมติอาเมยก ทุนประกันชีวิตหนึ่งล้านบาทห้าแสนบาทสองล้านสามล้านเนี่ยค่ะให้สามี แล้วเผอิญสามีเนี่ยไปปิ๊งสาวใหม่ อยากจะฆ่าแก่เนี่ยให้ตายนะคะ แต่ตอนทำประกันเมยกยกให้สามีไงฉะนั้นเมื่อสามีวางแผนฆาตกรรมเมปุ๊บ ฉะนั้นสามีที่เป็นผู้ผลประโยชน์ก็จะไม่ได้เงิน ประกันหนึ่งล้านสองล้านสามล้านตรงนี้นะคะโอเคค่ะ แล้วข้อสุดท้ายแน่นอนถ้าเราไม่ชำระเบี้ยประกันนะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนด มันจะมี due late สมมุติว่าเราถึง due ประกันวันที่หนึ่งมกรามันก็จะให้ late ได้สามสิบวัน แต่ถ้าเกินสามสิบวันไปแล้ว เรายังไม่ชำระค่าเบี้ยประกันนะคะ มันจะขาดความคุ้มครอง เมื่อกรมธรรม์มันขาดความคุ้มครอง ขาดอายุไปแล้ว ไม่สามารถใช้ได้แล้ว เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะไปเคลมค่ารักษาพยาบาลจะไป admit หรือเกิดเสียชีวิตขึ้นมาบริษัทประกันก็จะไม่จ่ายตัวทุนประกันชีวิตห้าแสนหนึ่งล้านสองล้านสามล้านที่เราทำไว้ หรือไป admit บริษัทประกันก็จะไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลไม่เคลมให้นะคะ เพราะว่ากรมธรรม์มันขาดไปแล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อถึง due ประกันจะมีจดหมายอะค่ะ เป็นหนังสือแจ้งค่าชำระเบี้ยนะคะ ส่งไปให้ที่บ้าน แล้วก็จะมีทางตัวแทนแบบนี้นะคะ คอยเตือนลูกค้าเมื่อถึง due แล้วนะคะ ก็ให้ชำระให้ตรงนะคะ อย่าให้ขาดนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของท่านไว้ค่ะ